สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 25 เดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะคะมีอะไรแตกต่างไปจากหลายวันที่ผ่านมาไหมที่ Time Frame Daily ใช่ไหม หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะคะว่ากรอบของ Daily นั้นหดลงมานะคะ ก็คือ Support ยังอยู่ที่เดิมที่ 1760.74 นะคะ แต่ว่า resistance ของเขานั้นหดลงมาที่ 1794.84 หมายความว่าอะไร หมายความว่าราคาจะถูกขังอยู่ในโซนของbearish เนาะ ก็คือโซนขาลงนั่นเองนะคะ คืออาจจะ stuck อยู่ในนี้ อาจจะติดอยู่ในนี้สักพักหนึ่งประมาณนั้นนะ เป็นไปได้แบบนั้นนะ ถ้าดูจากการสร้างกรอบของเขา แต่ว่าจริงหรือเปล่านั้นเช็คตัวอื่นก่อนนะ เทรนด์เขาเป็นขาลงแล้วเนาะ แล้วก็สัญญาณเทรนด์ CCI บ่งชี้ว่าแรงขายน้อย แรงซื้อน้อยนะคะ ก็อย่างที่เห็นในตลอดเกือบทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ราคาติดอยู่ในกรอบ ซึ่งอาจจะเรียกว่ากว้างก็ได้ หรืออาจจะแบบไม่ได้กว้างมากหรือแคบมากอะไรทำนองนี้นะคะ ก็คือเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่ก็ไม่ได้หลุดไปไหนไกลประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะสมเหตุสมผลแหละที่ไอ้ตัวกรอบของ Daily น่ะมันหดลงมา เพราะว่าราคามันเริ่มติดอยู่ในกรอบกว้างๆนะคะ ซึ่งกรอบนี้ก็ 3,000 กว่าจุดนะจ๊ะทุกคน โอเค อันนี้คือมุมมองของ Daily นะ แต่อย่างอื่นเหมือนเดิมนะ ก็คือตัว Blue Dot เนี่ยนั่นเองนะคะ แต่ดันราคาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะแรงซื้อมันไม่มีนั่นแหละมาดูที่ 4 ชั่วโมงนะ ที่ 4 ชั่วโมงนะคะ ตัวของกรอบ 4 ชั่วโมงก็วันนี้ก็ดูปรับตัวแคบลงกว่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็มีการเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในกรอบของ 4 ชั่วโมง ยังไม่ได้หลุดออกจาก Support หรือว่า Resistance เดิมนะ Support เดิมที่ยังติดอยู่เมื่อวานก็คือแถวแถว 1772 ถึง 1773 วันนี้เซตตัวอยู่ที่ 1773.54 นะคะ อันนี้คือ Support สำคัญข้างล่าง แล้วก็ Resistance ข้างบนนะคะ วันนี้ก็หดลงมานิดหน่อยที่ 1787.89 นะคะ แล้วก็เราเห็น Blue Dot มามันเริ่มดันราคา แล้วก็เข้าใกล้ Resistance นี้จะ test หรือเปล่านะ ถ้าดูที่ 4 ชั่วโมงก็มีความหวังว่าจะ test อยู่นะทุกคน แต่ว่าต้องตามดูแรงซื้อที่ตอนนี้นะคะ Time Frame 4 ชั่วโมงแม้ว่าจะเป็นขาลง แต่แรงซื้อนั้นมาเต็มนะจ๊ะ แต่อีกไม่กี่นาทีก็จะจบแท่งนี้แล้ว ตามดูแท่งถัดไปยังอยู่ไหม ยังอยู่ก็มีโอกาสสูงมากเลยที่จะ test 1787 จุดเท่าไหร่เนี่ย 1787.89 หรืออาจจะแลมขึ้นมาได้ถึงนี่เลยนะ 1794.84 นะคะ ซึ่งเป็นกรอบบนของ Time Frame Daily นะคะ แล้วมันก็เป็นสัมพันธ์เลยกับแนวรั้วสีแดงพอดี เพราะฉะนั้นก็เฮ้ยอยากขึ้นไป test รั้วหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขบอกแล้วนะว่า แท่ง4ชั่วโมงถัดไปนะคะ ราคา เอ้ยแรงซื้อนะคะ ควรจะมานะ โอเคนะ อันนี้เห็นมุมมองของ4ชั่วโมงแล้วนะ แล้วในเคสที่มันฟื้นต่อเนื่องได้เยอะๆจริงๆ แล้วแบบว่า ปีนเหนือกรอบของ4ชั่วโมง แล้วไป test ข้างบนได้แล้วไปต่อเนี่ย คือระยะสวิงด้านบนสุดอยู่ตรงไหนมาเช็คหน่อยซิ กรณีที่มันจะไปถึงระยะสวิงได้ข้างบนสุดนะคะ ทุกคนก็คือแรงซื้อต้องแบบ มาแรงๆอ่ะ มาแบบต่อเนื่องนะ โอเค เข้าใจ concept ของมัน ระยะสวิงด้านบนสุดคือที่ 1805.20 เนาะโอเค เห็นข้างบนแล้วนะ แต่ภาพรวมเขายังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะฉะนั้นเวลาชนแนวต้านสำคัญให้ระมัดระวังก่อนว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยใครจะอยู่นะจ๊ะ โอเค อันนี้เห็นข้างบนแล้ว ทีนี้ก็กรอบข้างล่างของ4ชั่วโมงก็เห็นแล้วล่ะเมื่อกี้คือ 1773.54 นะ เลเวลถัดไปของ support ก็คือกรอบของ Daily นี่แหละ 1760.74 นะ แล้วระยะสวิงด้านล่างล่ะ เพราะว่าไหนบอกว่าขาลงได้เปรียบแล้วก็ได้เปรียบมาหลายวันแล้วใช่ไหม วันนี้ระยะสวิงด้านล่างสุดนะคะ ทุกคนหดเล็กกว่าเดิม หดเล็กกว่าเมื่อวานนะ มันจะอยู่ที่ 1757.18 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดจาก ระยะสวิงด้านบนสุดมาด้านล่างสุดนี่ก็ 4,000 กว่าจุดนะ ถือว่าปรับตัวแคบอยู่นะ ช่วงนี้มุมมองภาพใหญ่ที่ Daily มัน sideway ไงทุกคน เพราะฉะนั้นมุมมองหลักๆแล้วคือให้เล่นภายในกรอบ 4 ชั่วโมง หรือว่า ให้เล่นภายในกรอบ Daily นะ ดูไม่ห่างกันมากนะ เด้งขึ้นเด้งลงก็เก็บ pip ได้เยอะอยู่นะ อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ แต่ว่าจังหวะในการเข้า buy เข้า sell ก็เหมือนอย่างที่บอกไปว่าถ้ามัน test resistance หรือว่า support สำคัญแล้ว ดูแรงซื้อแรงขายว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปประมาณนั้น โอเค มาดู H1 หน่อยนะคะ ที่ H1 เนาะตอนนี้กำลังพยายามที่จะ ยืนตัวเหนือresistance ย่อยของเขานะคะ ที่เมื่อเช้าก็พยายามที่จะ rebound ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานลงไป test support เก่าแล้วนั่นเองนะจ๊ะ กรอบย่อยของH1 นะคะ อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะไม่กี่จุดนะ 300กว่าจุดวิ่งให้อึดอัดจะสร้างเป็นกรอบทำไมนะ resistance ย่อยของเขาอยู่ที่ 1779.51 นะ และตอนนี้กำลังพยายามยืนแท่งเหนืออยู่นะคะ แล้วเราจะเห็นว่า เฮ้ย มันกำลังยื่นแขนขึ้นไปที่เส้น LMA 200 แล้วดู high เขาก็ลดนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นลักษณะทองคำคือ อยากจะ test ตรงนี้แหละ 1787.89 แต่ว่าเขาก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า โอกาส test สูงอยู่นะ แต่ว่าผ่านหรือเปล่าให้ตามดูแรงซื้อแรงขายที่ 4 ชั่วโมงอย่างที่บอกนั่นแหละนะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็น LMA 200 พอดีแล้วก็ Red Dot ก็มาด้วยนั่นเองนะคะ ก็ลักษณะของทองคำเนาะแบบว่าเฮ้ยขอไปแตะแป๊บหนึ่งแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบทำอย่างนั้นอยู่นะ แล้วเหมือนกับแท่งเขาก็พยายามที่จะปีนขึ้นเหนือรั้วนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอยู่ทีเดียวเวลาชนแนวรับแนวต้านนะ โอเค เพราะว่าเทรนเป็นขาลงอยู่นะคะ ถ้ามาดูแรงซื้อแรงขายก็ตอนนี้ก็แรงซื้อยังเต็มอยู่นะคะ แล้วก็แรงขายก็ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแรงซื้อยังเป็นต่อ แต่ว่าให้ระวังเวลามัน test แค่นั้นแหละเหมือนที่บอกไป 30 อ่ะ 30 ก็เหมือนกันนะคะ Red Dot ก็มาแล้วด้วยนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะ อาจจะแตะถึงหรือแบบเลยหรืออะไรเกิดขึ้นได้หมดเลยนะ ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้แรงซื้อก็ถือว่ายังเหลือเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แรงขายก็ยังไม่มีนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ 30 นั้น ถ้าดู balance ของ Overbought Oversold ล่ะ Balance ของ Overbought Oversold ก่อนหน้านี้เป็น Baby นะ ก็ดูนะยังมีโอกาสอยู่นะ <laughs> แรงซื้อยังเยอะอยู่ แรงขายยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน test support สำคัญแล้ววันนี้ก็ ขอ test resistance บ้างอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะจ๊ะ โอเค 15 เหมือนกันนะคะ 15 กับ 30 นี้คล้ายกันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าดูที่ 15 ก็เมื่อวานน่ะเกิดดอกขาวข้างบนแล้วนะจ๊ะ แล้วก็กดลงมากดลงมากดลงมา ข้างล่างยังไม่มีดอกขาวเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดกรณีที่ test 1787.89 แล้วไม่ผ่านเนี่ยให้ระวังตบลงเหมือนเมื่อวานนะจำได้ไหมถ้าตบเขาเมื่อวานขึ้นไปแบบยื่นแขนไปเหมือนจะขึ้นจะขึ้นแล้วก็โดนตบลงตอนข่าวมานะครับ ก็ให้ระวังเคสนั้นอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ แล้ววันนี้วันศุกร์แล้วด้วยนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ มุมมองภาพรวมสรุปว่าราคาก็ยังมีโอกาสที่จะ test resistance นี้อยู่นะ ตรงกรอบของ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะ แต่ผ่านหรือเปล่านั้นให้ดูแรงซื้อแรงขายไปตามที่บอก ถ้ามันตกก็เราก็เล่นในกรอบ 4 ชั่วโมง แต่ถ้ามันยังมาได้อีกก็เฮ้ยเล็ง resistance ถัดไป โอเค แล้วก็พอถึง resistance สำคัญแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แรงซื้อใน time frame daily ก็ยังไม่ได้มานะคะ แค่ใน 4 ชั่วโมงอ่ะมันยังเหลือเยอะอยู่ แต่ว่าในแท่งถัดไปหรือว่าในตลาดนิวยอร์กเนี่ยก็ต้องมาดูท่าทีของแรงซื้อใหม่ว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่าประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับบทวิเคราะห์อย่าลืมนะว่ามันเป็นทางเทคนิค เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามข่าวสารหรือว่าอะไรในตารางเศรษฐกิจนะครับ ตัวอื่นประกอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย